สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง The Hermit นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะนะมีโอกาสที่จะ The Hermit นะคะ รวมทั้ง The Magician นะคะ ใครใครหลายๆคนนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ ไปวัด อยากไปวัด อยากไปทำบุญ อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปสวดมนต์ อยากไปขอพรนะคะ ได้ด้วยนะคะนะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่อ หรือว่าจะเจรจาอะไรกับใครนะคะนะเขาเรียกว่าความคิดที่ มีมันสมองที่ดีมากนะคะนะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ บางคนทำงานควบคู่นะคะ สองสามอย่างนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วอยากเพิ่มงานนะคะนะอยากจะขยับขยายงานนะคะ ด้วยความเขาเรียกว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะทำงานควบคู่ หรือใครที่กำลังคิดอยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะทำได้นะคะนะคุณมีความสามารถนะคะนะเขาเรียกว่าการพูดการเจรจานะคะ เน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ บางคนกำลังศึกษาหาความหาความรู้เพิ่มเติมนะคะนะกำลังเรียนปริญญาเอกปริญญาโทนะคะนะก็เขาเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ นะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะมีโอกาสที่จะไปกินไปทานนะคะหรือหรือว่าไปร่วมงานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะนะกับเพื่อนนะคะ กับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินเหรียญมีดวงลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจใหม่ๆ บางคนมีดวงได้รถใหม่ อยากเปลี่ยนรถใหม่ หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์ใหม่นะคะนั้นในช่วงนี้เขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ นะธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ การเงินไม่ขาดมือนะคะ คนวันอาทิตย์ เงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ ความรักนะคะ ใครที่ คบหาดูใจกันนะคะบางคนกำลังคิดนะคะอยากจะเขาเรียกว่า อยู่ในช่วงของการวางแผนนะคะงานแต่งงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ยุทธยานพาหนะนะคะรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าหนึ่งสามศูนย์นะคะเก้าหนึ่งสามศูนย์นะคะนี่คือดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ ห้าเหรียญนะคะคนวันจันทร์นะคะรายจ่ายมารออยู่หน้าประตูเลยนะคะในช่วงนี้นะคะนะใครหลายๆคนนะคะเรียกว่าการเงินนะคะนะใบบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่นะคะนะมารออยู่นะคะรายจ่ายหรือบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะ นะสิบเหรียญแต่คุณก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะบางคนเป็นเงินก้อนนะคะหรือเรียกว่าการเงินกำลังจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจะได้รับข่าวดีธุรกิจนะคะอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่หรือว่าเขาเรียกว่าการเงินจะสะพัดดีนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารจะได้รับข่าวดีนะคะ The Death นะคะจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะนะการซื้อการขายก็อาจจะเขาเรียกว่าจะสิ้นสุดลงนะคะก็ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วย The Death คนวันจันทร์นะคะนะใครบางคนมีโอกาสที่จะต้องไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับไปเยี่ยมคนป่วยหรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครบางคนนะคะ สุขภาพนะคะของคนของเราเองนะคะบางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะนะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะนะความเครียดนะคะบางคนนะคะหรือเกี่ยวข้องกับ ท้องเสียท้องผูกนะคะลำไส้พวกนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะคนขายประกันหมอดูนะคะ นะงานทางด้านประเภท เสียสละนะคะงานทางด้านประเภทนี้ความรับผิดชอบเยอะด้วยนะคะนะความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะหรือว่าเรียกว่าค่อนข้างจะมากนะคะ ส่วนทางด้านของ หมอกานต์อยากจะให้คนวันจันทร์นะคะไปทำบุญเกี่ยวกับคนตายหรือว่า มูลนิธินะคะจะยิ่งเสริมดวงนะคะนะเขาเรียกว่าการเงินที่จะเข้ามาหรือว่าใครที่กำลังเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะเร่งนะคะน่าจะเร่งให้เรา ประสบผลสำเร็จได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนวันจันทร์นะคะบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่นะคะนะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากนะคะอยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนละอำเภอนะคะบางคนเจอหน้ากันนะคะแทนที่จะพูดจะคุยดีๆนะคะห้าถ้วยเดอะเดทนะคะก็กระทบกระแทกแดกดันกันนะคะนะบางคนน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะก็ ต้องใจเย็นๆนะคะอย่าไปคิดมากนะคะอย่าไปคิดเยอะนะคะบางคนคิดมากคิดเยอะนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะ ใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะจะให้โชครวมทั้ง บ้านเลขที่ด้วยนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขห้าศูนย์สามห้านะคะห้าศูนย์สามห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารอัศวินเหรียญนะคะคนวันอังคารนะคะด้านของการเงินนะคะนะก็เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนหรือมีโอกาส อยากลงทุนบางคนกำลังคิดอยากจะลงทุนนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่ได้เปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะนะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันบางคนไปด้วยเขาเรียกว่าไปแบบไม่ได้วางแผนนะคะนะบางคนมีโอกาสเดินทางไปเที่ยวนะคะไปพักผ่อนนะคะไปแบบ สบายๆนะคะการเงินในช่วงนี้นะคะรายจ่ายเยอะนะคะเดอะฟูลอัศวินเหรียญนะคะหมดหมดไปหาใหม่ได้บางคนคิดแบบนี้ด้วยนะคะ นะก็ต้องรัดเข็มขัดไว้บ้างนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายอยากจะไปเที่ยวในในสถานที่ที่ตัวเองวาดฝันไว้นะคะนะก็เขาเรียกว่ามีดวงที่จะได้ไปพักผ่อนนะคะบางคนนะคะกำลังจินตนาการเกี่ยวกับการวางแผนการลงทุนนะคะนะโน่นนี่นั่นในสิ่งที่ตัวเองตั้งอกตั้งใจนะคะสิบถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะการเดินทางนะคะบางคนไปกับคนที่ถูกใจไปกับคนที่รู้ใจไปกับคนไปกับคนในครอบครัวนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสไปกินไปทานหานอกบ้านนะคะนะค่อนข้างจะถ้ามองโดยภาพรวมแล้วมีความสุขนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะยุทธยานพาหนะจะให้โชคนะคะรวมทั้ง จะได้จากความฝันด้วยนะคะนะก็เอามาตีเป็นตัวเลขได้ส่วนเลขมงคลจากพระยิบสี่มีเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพุธนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะนะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะให้ความช่วยเหลือนะคะนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับโชคนะคะคิงเหรียญเลยนะคะนะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ หรือเรียกว่าธุรกิจนะคะ อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์นะคะ กับเราก็ได้ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยน การกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะสามไม้เท้าการงานนะคะนะมีโอกาสได้ขยับขยายงาน หรือเรียกว่างานที่ทำอยู่แล้วนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะ บางคนทำงานควบคู่ สองสาม อย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันหัวดวงดีนะคะ คนวันพุธ Wheel Fortune นะคะ ความโชคดีนะคะไพ่ lucky นะคะ Wheel Fortune คิงเหรียญนะคะ บางคนได้ซื้อที่ใหม่ได้บ้านใหม่นะคะนะดวงของเรากำลังจะมีเขาเรียกว่าจะได้สิ่งฟลุกๆนะคะ งานแบบฟลุกๆเงินแบบฟลุกๆนะคะ หรือได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะนะความโชคดีรวมทั้งการเสี่ยงโชคนะคะ ใครเจ็บป่วยไม่สบาย อาการป่วยก็จะดีขึ้น ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภในช่วงนี้นะคะ บ้านเลขที่หรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชคนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากพระยิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์นะคะ คนวันพุธ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสเจ้าชายดาบ คนวันพฤหัสนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะนะเจ้าชายดาบนะคะ ไปแบบ เขาเรียกว่าไปแบบไม่ได้วางแผนนะคะ รีบไปรีบกลับ หรือเรียกว่าความ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะนะก็เขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวด้วยจากลูกหลานบริวาร แต่อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้เราเครียดนะคะนะเราอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือไปเคลียร์นะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้กับบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้ความรักให้ความเมตตานะคะ เจ้าชายถ้วย ราชาถ้วยนะคะ นะมีปัญหาอะไรก็จะมีผู้ใหญ่นะคะ ให้คำชี้แนะให้คำให้ความปรึกษานะคะ ช่วยเหลือเราได้ด้วยนะคะนะจิตใจดีงามนะคนวันพฤหัสนะคะ เสร็จแปดถ้วยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ มีดวงเดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะนะด้านของการงานบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับติด กะดึกก็ได้ด้วยนะคะโอ้ยแต่ดวงดีนะคะ The Sun นะคะ นะแสงสว่างนะคะเขาเรียกว่า ดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์นะคะแสง The Sun นะคะนะใครที่ว่างงานตกงานนะคะก็มีโอกาสได้งานแบบกระทันหันหรือว่า ใครที่ เครียดๆนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะดวงของเรากำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะคะนะแสงสว่างนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะนะการเงินในช่วงนี้นะรายจ่ายเยอะนะคะบางคนก็อาจจะต้องหมดไปกับบุตรหลานบริวารหรือนะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียหรือผู้หญิงนะคะอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดนะคะอยู่ในช่วงของการพลัดพรากแต่ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะนะเป็นคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อหรือเรียกว่าเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้นะคะ แต่บางคนนะคะยังคิดถึงอดีตยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ศูนย์แปดเก้านะคะศูนย์ศูนย์แปดเก้านะคะ คนวันศุกร์ จะตริกนะคะความละเอียดความรอบคอบนะคะคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการบางคนไปทำบัตรประชาชนไปต่อทะเบียนนะคะไปต่อประกันนะคะก็ได้ด้วยนะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบดีนะคะในด้านของการ งานนะคะบางคนก็อาจจะ ทำงานเข้ากะดึกเขาเรียกว่าพักผ่อนน้อยหรือบางคนก็ตื่นเช้านอนดึกนะคะนะอาจจะด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้คนเขาเรียกว่าคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะหลับไม่สนิทนะคะหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่ เขาเรียกว่าหลับไม่อิ่มเต็มอิ่มนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานนะคะมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะเรียกว่าการงานที่ทำอยู่ยังมีความมั่นคงดีนะคะ อัศวินเหรียญนะคะนะมีดวงลงทุนสำหรับใครบางคนนะคะนะพร้อมกำลังคิดอยากจะลงทุนนะคะนะเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียนะคะ มีดวงเดินทางนะคะในขณะเดินทางก็เสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะยวดยานผ่านหน้าจะให้โชคนะคะรวมทั้งหมายเลข บัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะคะ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ อัศวินเหรียญนะคะ นะด้านของการเงินนะคะ คนวันเสาร์นะคะ นะดวงของเราเขาเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะนะเกี่ยวกับด้านของการเงิน บางคนมีดวงลงทุนกำลังคิดอยากจะลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะ บางคนอยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์ความสำเร็จนะคะนะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หนึ่งไม้เท้าการงานนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ใครว่างงานตกงานใครไปสมัครสอบนะคะ สมัครงานไว้นะคะ ก็ จะได้รับข่าวดีนะคะ นะความขยันความกระตือรือร้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะนะจะได้รับข่าวดีจากการงานการเงินจากบุตรหลานบริวารนะคะ ใครที่มีบุตรหลานบริวารอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็อาจจะ บุตรหลานบริวารอาจจะส่งเงินมาให้นะคะนะเขาเรียกว่าได้รับข่าวดีจากบุตรหลานด้วยนะคะ The Fool นะคะ ความสุขความสบายอกสบายใจนะคะนะไพ่แห่งความสุขนะคะ บางคนมีดวงเดินทางแบบกระทันหันได้ด้วย ในช่วงนี้นะคะ การเงินมีเงินเข้ามาเราก็ต้องรัดเข็มขัดบ้าง บางคนใช้เยอะนะคะ The Fool นะคะ หมดหมดไปหาไม่ได้ ความคิดของคุณก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับใครบางคนนะคะนักสุขภาพระวังการเดินชนโน่นชนนี่สะดุดหกล้มฟกช้ำดำเขียวต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ นะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชครวมทั้งบุตรหลานบริวารจะให้โชค หรือว่า เสี่ยงเลขเรียงนะคะนะเลขแปลกๆพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ